You can choose first.
ทุกคนก็ต่างมีความในใจนะคะทั้ง
ไปแล้วเราก็เสียดิ ใช่ ก็ครั้ง
นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้เตรียมป้ายมานะคะ เรามีกระดาษ เอ สี่ นะคะ เขียนได้เลยค่ะทุกคน แม่พอเหรอ พอเหรอแม่ รัฐบาล แย่แค่ไหน
การ เผด็จการ เผด็จการ ประชาธิปไตย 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 ไอ้ตัว
แจกเบอร์เกอร์และน้ำฟรีนะคะวันนี้
อันนี้เราปล่อยเรา
อัดอั้นตันใจกันเยอะนะคะสองป้ายสามป้ายไม่พอ ไม่เป็นไรค่ะเรา อยากขึ้นไปพูดเป็นเวทีนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเดินครับ ขอบคุณมากหนู ตำรวจตี อ่าตีนะครับ
ใครใครเป็นนักเต้นเท้าไฟเดี๋ยวขอยกมือขึ้นสูงๆหน่อยค่ะ น้องเดินแจกอยู่ก่อนจะมาก็คือ
กินบุฟเฟ่
ชาวจันทบุรีของเราเองนี่แหละค่ะ ที่เขาออกไปต่อสู้
ก็
เหตุการณ์เมื่อวันที่สิบสามนะคะ
ผมมีต่างเคยได้ยินไหมครับผม ของลิงต่ำนี่คือ ผีเสื้อมันตัด
ตลอดคืนนั้นตัวเราเองคือคนหนึ่งค่ะที่ พบแต่เขาไม่ยอมให้เราเข้าไปในตชดด้วยซ้ำ เราจะได้ออกมา ข่าวแล้วข่าวเล่าค่ะว่าจะได้ประกัน ทุกคนคะอันนี้คือเรื่องราวที่เรา ค่ะก็คูลดาวกันไปแล้วนะคะเดี๋ยว อันนี้น้องคิดค่าส่งให้เลยนะคะเดี๋ยวให้เวลาน้องคิดค่าแป๊บนึงนะก่อนเปลี่ยนหน้าก็อาจจะทำงานหลายไม่ ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาเสื้อมาแจกสองตัวเดี๋ยว
ผมจับได้ใบแดง
ที่ตอนนี้มันยังไม่มีหรือว่าอาจจะหายไปหรือที่เขาหลอกเราว่ามันมีเนี่ย นะคะเราอยากให้ทุกคน
ผมเคยไปเป็นทหาร เงินเดือน จริงๆอ่ะเขาบอกว่าได้เป็นหมื่นเลยนะครับ เข้าไปทีแรกอ่ะผมได้อยู่แค่เจ็ดพันบาทมันจะพออะไร หักเท่าไหร่หักเท่าไหร่ ยังไม่รวมหักนะครับ หักนี่แทบไม่เหลืออะไรเลย เพื่อนผมบางคนนี่ติดลบอีก เงินเดือน เจ็ดพัน บาท คุณคิดว่าค่าครองชีพของคนเรามันได้แค่ เจ็ดพัน บาทเหรอครับต่อวันมันยังไม่ได้เลย
โอ้ยชาวจันทบุรีขอเสียงดังๆกว่านี้ได้ไหมไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
แม่ก็โดนคุกคามตำรวจมาเฝ้าแม่ตลอดเลยแม่ดีใจจริงๆ แล้วแม่ดีใจเท่าไหร่แล้วแม่ปลอดภัย ยังไงเราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน เราก็มีหัวอกความเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนกัน อันไหนที่มันผ่านไปได้ก็ให้มันผ่านไปมั้ง จริงไหมลูก จริงไหม แม่พูดถูกหรือเปล่า
หนูขอหนูเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โรงเรียนศรียานุสรณ์ได้มีการจัด ม็อบในโรงเรียน เราขออนุญาตตามทุกอย่าง กระทรวงศึกษาก็อนุญาต แต่ทำไมบุคลากรในโรงเรียนถึงเอาตำรวจ เอาทหารในกอรมนเข้าไปในโรงเรียนเพื่อถ่ายรูปพวกหนูถ่ายรูปน้องมอต้นถามแค่นี้ได้ไหมคะ พี่คุกคามนักเรียนทำไม ยังไม่ถึง สิบแปด ปีด้วยซ้ำยังเป็นเยาวชนอยู่ด้วย แต่พี่คุกคามเยาวชนทำไมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังกันสักนิดว่าเนื้อเพลงกับความเป็นจริงนี่มันใกล้เคียงกันหรือเปล่า
คุณคุกคามเยาวชนทำไมคะ เราคืออนาคตของชาติ แต่คุณกำลังจะทำให้อนาคตของชาติเสียหาย
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นะคะ ก็ ซ้ายนะคะมือซ้าย รวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ เพื่อไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยเพียงร่วมหมายรักสมัคคีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด
แล้ว อ่า ตอนนี้ก็ยังมีเนาะมีพี่ที่เขายัง ยัง